Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?
สวัสดีทุกๆท่านด้วยจ้าเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปลานึ่งมะนาวเนาะจ้าเนาะ ปลานี่สิบ่ใส่ปลาเป็นโตเด้อจ้าใส่ปลาเป็นชิ้นแบบนี้เด้อจ้า บ่ใส่ปลาทั้งตัว เอาแต่เนื้อเขาเนาะจ้าเนาะสามีสิได้กินแบบง่ายๆนำเนาะจ้าเนาะอันนี้ค่ะ มีผักซีบักนาวอีหยังนี่เนาะจ้าเนาะ ใช้เนื้อปลาสดแบบนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยวิธีทำนะจ๊ะเนาะ เราก็จะเอาเนื้อปลา นี่ค่ะ แล้วเป็นชิ้นนะจ๊ะเนาะการนี่แหละไว้ก่อน บีบบักนาวลงไปน้ำจักหน่อยนะจ๊ะ มะนาวนิดหน่อย มะนาวนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ นี่จ้ะ เกลือนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง นี่ค่ะ หม้อที่เราเตรียมนึ่งไว้จ้ะเนาะ ใส่ปลาลงไปนึ่งตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะหนึ่งจนสุก นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้ม ไว้สำหรับราด กับเนื้อปลานะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่ปลาสุกแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะนี่นะจ๊ะเอาไว้เตรียมตำพริกนะจ๊ะเนาะ ตำน้ำจิ้มใส่พริกสดลงไปเลยค่ะ ใส่พริกนะจ๊ะ พริกสดกระเทียม พริกสดกระเทียมนะจ๊ะเนาะ โขลกให้ละเอียดเลยด้วยจ้ะเด้อ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด ผักชีนะจ๊ะเนาะใบผักชีลงไปเราไม่มีรากผักชีด้วยจ้ะ อยู่นี่ เอาแต่ใบมะขายรากก็ไปทิ้งทั้งใดบ่รู้นะจ๊ะเนาะ ซื้อบ่เคยพอใบ บ่เคยพอหากผักชีเลยจ้ะมีแต่ใบ ถ้ามีรากก็จะหอม แต่นี่ไม่มีรากเราก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะเนาะใช้ใบผักชีแทน โขลกให้ละเอียดเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ปรุงเครื่องเลย ใส่น้ำปลา น้ำปลาลงไปนะจ๊ะเนาะ ตามด้วยน้ำเชื่อมด้วยจ้ะเด้อน้ำเชื่อมกะเอาความหวานความหยังนี่นะจ๊ะเนาะกะเอา ใครชอบหวานชอบขนาดไหนกะเอาด้วยจ้ะเด้อใส่น้ำเชื่อมผงนัวนะจ๊ะเนาะผงนัวนิดหน่อยนัวนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยมะนาวด้วยจ้ะ นี่ค่ะ เราก็จะจัดการ ไว้น้ำลายแตกซิมรสเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะชิมรสด้วยจ้ะเด้อว่าเป็นยังไงรสชาติพอดีไป คือแซ่บแท้ ใส่น้ำปลานิดหน่อย รสชาติตามที่เราต้องการด้วยจ้ะ เปรี้ยวหวานเค็ม เปรี้ยวหวานเค็มบ่สามรสค่ะให้ได้สามรสเนาะจ้ะเนาะ จะชิมรส อืมอร่อย ได้แล้วจ้ะ น้ำจิ้มได้แล้วจิ้มแซ่บหลายค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูปลาว่า ได้หรือยังนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะปลาของเขา หลังจากที่เรานึ่งไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะเนาะ เนื้อปลาเป็นไง เนื้อปลาสุกแล้วสุกแล้วจ้ะสุกแล้ว นี่จ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดใส่จาน นี่ค่ะเนื้อปลา จ้ะเนาะ นี่ค่ะเนื้อปลาเนาะจ้ะเนาะ รับพ่อบ้านที่ว่าเพิ่นบ่มักแทะกระดูกเนาะจ้ะเนาะแทะหัวปลาเพิ่นมักกินแต่เนื้อเนาะจ้ะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ ง่ายสำหรับพ่อบ้านนะจ้ะเด้อ จานปลาของเขาเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้น เขาก็จะใส่น้ำจิ้มเลยนะจ๊ะเนาะราดด้วย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับปลานึ่งมะนาวของเราที่ใช้เฉพาะเนื้อปลาล้วนๆนะจ๊ะเนาะโดยที่เราไม่ใช้ปลาทั้งตัวนะจ๊ะ สำหรับ คนที่บ่มักแทะกระดูก ปลาหรือมักแทะก้างปลานะจ๊ะเนาะ ใครที่พ่อใครที่พ่อบ้านไม่ชอบทาน ปลาแบบเป็นตัวเด้อจ้ะเด้อก็ใส่แบบนี้นะจ๊ะเนาะ คือใช้เฉพาะเนื้อปลานะจ๊ะเนาะคนที่ไม่ชอบ พ่อบ้านไม่ชอบกิน หัวปลาหรือแทะกระดูกปลาเราก็จะใช้เนื้อล้วนๆที่มาทำนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู ปลานึ่งมะนาวของเราด้วยจ้ะเด้อ นี่ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ